ฮัลโหล เอ่อวันนี้อาจารย์ก็จะได้มาพูดเรื่องยันต์เกราะเพชร ในสายตำราของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค ซึ่ง หลวงพ่อปานนี้ก็เป็นเกจิ ที่คนทั่วทั้งประเทศและก็ต่างประเทศรู้จัก หลวงพ่อปานวัดบางนมโคองค์นี้ดี อันนี้สิ่งหนึ่งที่ เด่นของท่านก็คือ หลวงพ่อปานนี่ท่านจะลงยันเกราะเพชรเป่ายันเกราะเพชรแล้วก็ลงลงตัวเทาะ ตัวเทาะอันนี้ว่า บางทีเขาเรียกตัวทอยันทอ อะไรทำนองนั้นน่ะนะ อันนี้ตามประวัติแล้ว เรื่องเรื่องยันเกราะเพชรเนี่ย ก็มีตำรา มาที่มากันหลายแห่งเหลือเกิน บางแห่งก็ ก็ค่อนข้างจะคล้ายๆว่าเหมือนกับเป็น นิทานประเภทเทพเทพอะไรอย่างนั้นนะฮะ อันนี้อันนี้วันนี้ผมยังไม่กล่าวถึง ใน ในประเด็นที่บอกว่าเกี่ยวกับเทพอะไรพวกนี้นะ อันนี้ยันเกราะเพชรจริงๆดั้งเดิมเนี่ย ที่มีหลักฐานชัดเจน ว่า สมัยรัชกาลที่หกเนี่ย ท่านไปเปิดกุ พระผงสุพรรณเนี่ยที่จังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็ยันเนี่ย ก็ได้จานอยู่ในแผ่นแผ่น ลานเงินลานทองอ่ะ ก็มีมียันนี้อยู่อันนี้ยันนี้ขึ้นมาจาก กรุในครั้งนั้นน่ะ ก็จะเป็นยันที่มีตารางนะมีตารางคือคล้ายว่าตีไว้ห้าสิบหกช่องอะไรอย่างเงี้ย แต่มาภายหลังหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ท่านได้นำมาใช้ท่านก็ได้ถอดตารางทั้งหลายนั้นออกเพราะว่าคงจะ เห็นว่า เนื้อหาที่มันเป็นสาระสำคัญก็คือคือตัวคาถาพุทธคุณห้าสิบหกนั่นเอง อันนี้ว่า อันนี้ที่มีหลักฐานชัดเจนก็คือสมัย ที่อาจารย์ไปเรียนวิชากับ หลวงพ่อพลวัดวังใหญ่หุ่นหลวงพ่อพลท่านก็ได้ ออกยันเกราะเพชรตะกรุดยันเกราะเพชรอันนี้ผม ก็ได้บูชา ตะกรุดของท่านมา แล้วก็ ได้บอกหลวงพ่อว่า ขอสักดอกสองดอกไม่ต้องม้วน หลวงพ่อท่านก็ให้นี่ผมก็ดูเสร็จก็ถามท่านว่า เออที่หลวงพ่อเรียนมาเนี่ย มันมีตารางตีอย่างนี้มาเลยเหรอเดี๋ยวหลวงพ่อมาเตะเอาเองภายหลังเพราะว่าเท่าที่ผมเห็นหลวงพ่อปานเนี่ยท่าน จะไม่มีตารางตีท่านบอกว่าไม่รู้ฉันก็เรียนของฉันมาอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถามว่าเรียนกับไทย ก็ ก็บอกเรียนกับ อดีตเจ้าอาวาสก็คือหลวงพ่อใจ หลวงพ่อใจวัดวังยายหุ่น อันนี้ตามประวัตินี่หลวงพ่อใจวัดวังยายหุ่นเนี่ย ท่านก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สอน วัดป่าเลไลใช่ไหมอันนี้เราก็ มาดูทางสายสุพรรณ ก็ ส่วนใหญ่เกจิเนี่ยจะใช้ยันต์เกราะเพชรจะมีตารางทั้งนั้น ก็เลยพอจะจับ จับประเด็นได้ว่า ค่อนข้างจะแน่นอนว่าครั้งนั้นที่ รัชกาลที่หกไปเปิดกรุ ที่พระผงสุพรรณที่วัดมหาธาตุอะไรเนี่ยนะ ก็ยันนี้ได้ขึ้นมาจากในกรุนั้นเป็นจารึกอยู่ในแผ่นลานทองหรือลานเงินอะไรอย่างเนี้ยนะ อันนี้ก็ปรากฏว่า ก็มีตารางทั้งหมด ทุกเพราะทางสายสุพรรณนี่จะเรียนมานี่จะมีเป็นตารางอันนี้ทางสายหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนี่ท่านไม่มีตารางท่านถอดตารางออกก็เหลือแต่ตัวตัวอักขระขอมที่เป็นพุทธคุณห้าสิบหกแต่ ลงคล้ายๆว่าเหมือนกับอิติปิโสแปดทิศอ่ะแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็จะมีสูตรสูตรของเขาลงชักโยงไปโยงมาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ว่า ทางหลวงพ่อปานเนี่ย ตามประวัติของท่านเนี่ยท่านก็เป็นพระหมอ ที่รักษาคนที่ถูกของถูกคุณรักษาคนที่ป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บด้วยสมุนไพรต่างๆนานาอันนี้ตามที่ครูบาอาจารย์ ได้เล่าให้ผมฟังว่า พอตก เย็นท่านทำวัดเย็นอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยว่างท่านก็จะมาดูคนไข้ ว่าคนไหนเป็นอย่างไรเพราะสมัยนั้น การเดินทาง จากสารทิศ ทุกสารทิศมาหาหลวงพ่อเพื่อให้หลวงพ่อรักษาก็มักจะ นอนค้างที่วัดอะไรนะพวกถูกผีเข้าถูกคุณแล้วป่วยด้วยโรคทางกายจะต้องใช้ยาสมุนไพร ก็หลวงพ่อปานท่านก็มีเมตตาจิตเอื้อเฟื้ออารี ก็แก่ มนุษย์ผู้ตกทุกข์ได้ยากที่ป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่มาขอพึ่ง บารมีท่านรักษาท่านก็มีเมตตาอย่างสูงรักษาให้ อันนี้พอตกกลางตกตอนเย็นหรืออะไรกลางคืนอย่างเงี้ย ท่านก็จะ เขียน ตัวตัวเทาะหรือเราเรียกกันว่าตัวทอเนี่ยใส่ในใบพลู แล้วท่านก็จะไปวางบนศีรษะคนไข้ แล้วท่านก็ภาวนาเป่า เป่าคือหมายว่าเออปกติเนี่ยสมัยที่อาจารย์ยังเป็นเด็กๆเนี่ย ไปให้หลวงพ่อลงขม่อมเป่าหลวงพ่อบางองค์ก็ถามว่าเออ โยมไม่สบายหรือเปล่าถึงจะไม่ให้เป่าขม่อมผมก็ตอบว่าสบายดีครับหลวงพ่อแต่อยากให้ลงและเป่าเพื่อเป็นสิริมงคล นี่ก็เลยถามว่าทำไมคนไม่สบายถึงเขาบอกว่าคนไม่สบายเนี่ยบางทีพลังลมปราณในร่างกายนี่อ่อนแอเขาก็มาหาพระมาหาเจ้ามาหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะเป่าเป่าใช้อำนาจพุทธคุณเหมือนกับประจุลมปราณให้คนไข้เขาก็จะได้มีพลังปราณที่แข็งแรงเพื่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บเพื่อทำให้โรคโรคภัยไข้เจ็บนี่หายโดยเร็วไวเพราะฉะนั้น ลักษณะหลวงพ่อปานก็ ลงตัวทอในใบพลูแล้วก็ไปเป่าศีรษะคนไข้ก็เพื่อ ช่วยรักษาคนไข้ ให้หายขึ้นด้วยอำนาจจิตพุทธาคมของท่านอย่างหนึ่งแล้วก็รักษาด้วยยาสมุนไพรอย่างหนึ่ง อันนี้ว่ากิจวัตรที่ท่านทำประจำก็คือลงตัวทอแล้วก็เป่าคราวนี้หลวงพ่อปานก็ได้เรียน วิชายันเกาะเพชรมาเนี่ย เอ่อเมื่อครั้ง เอ่อที่สมัยรัชกาลที่หกเนี่ยไปเปิดกุพระผงสุพรรณแล้วก็ได้ยันนี้ขึ้นมาหลวงพ่อปานก็มา มามองว่าแม้กระทั่งตัวท่อหรือตัวทอเนี่ย ที่หลวงพ่อใช้เนี่ยยัง ให้ผล ดีถึงปานนี้ไฉนเลยพุทธคุณห้าสิบหก จะ ไม่ยิ่งกว่าหรือใช่ไหมก็ปรากฏว่าท่านก็ใช้ยันเกาะเพชรเนี่ยเป่าให้ คนที่มารับการรักษาเนี่ย <coughs> ให้เป็นประจำจนกระทั่ง ทุกคนที่ได้รับการเป่าไปอย่างเนี้ยก็มีสุขภาพแข็งแรงก็เลยเป็นสาเหตุว่ามาภายหลังนี่ก็จะมีพิธีการเป่ายันเกราะเพชร ใน บางวาระบางโอกาสนะมาตอนหลังนี่คนนิยมกันมากก็ต้องจัดเป็นงานพิธีที่ใหญ่ แล้วก็ได้ทำสืบสืบต่อกันมาถึงเกจิรุ่นรุ่นลูกศิษย์ครับ คราวนี้เกี่ยวกับว่า ถามว่าอานุภาพยันต์เกราะเพชรนี่ดีอย่างไร เออคราวนี้ยันต์เกราะเพชรเนี่ยก็อย่างที่ เราเราท่านทั้งหลายรู้ว่าเป็นอานุภาพพุทธคุณห้าสิบหกอักขระแต่ว่าเขา ลงเป็นอิติปิโสแปดทิศคืออิระชาคาตลาสาติหังจโตโรตินังปิสัมละโลปุสัตพุทโสมานะ กะเรถาโทภะสัมสัมวิสะเทภะขะพุทธปันตุธรรมวะคะวาโทโนอามะมะวาอาวิสุนุสานุติอันเนี้ยถ้าเราจะอ่านลงก็เป็นอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติแล้วก็ถ้าอ่านถอยหลังก็เป็นอิติปิโสถอยหลังก็คือขึ้นด้วยติวาคาพะอันนี้ก็พวกที่เรียนพระเวทส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันอยู่แล้วอาจารย์คงไม่ต้องกล่าวกล่าวซ้ำอีก นี่ว่า <coughs> วิชายันต์เกราะเพชรเนี่ยหลังจากได้ลงตามสูตรของเขาคือเรียงเรียงจากซ้ายไปขวาเป็นอิติปิโสแปดทิศทั้งหมดก็ แปดแปดบรรทัดด้วยกันก็ครบแปดทิศพอดีแล้วก็เสร็จแล้วก็ก็จะมีมีตัวโยงอ่าคือโยงข้างในโยงข้างในก็ก็มีสูตรของเขาว่า สูตรโยงก็อิจดานังถาคานุตอวิคามาติชาโรสาสัตพะมนุโทภะสัมโตระพุทเทวาสาโนอาพุทโสหังคาติโทวติมะสุวาสัมปิระลาวิปุนาทูเรสัมธรรมกะปันสโลแล้วก็โลกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นพระยันเกราะเพชรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น ในเมื่อ เป็นทั้งอิติปิโสแปดทิศและพุทธคุณแล้วก็ เวลาปลุกเสกก็ต้องท่องถอยหลังเอกคือติวาคะพระอะไรพวกเนี้ยคือทั้งเดินหน้าทั้งถอยหลังทั้งอ่าน อ่านเรียงจากซ้ายไปขวาเป็นอิติปิอิติปิโสแปดทิศเนี่ยอันนี้มีสรรพคุณเหลือที่จะขนานับเพราะฉะนั้น ก็อานุภาพของยันต์เกราะเพชรนี่ก็คือคือหมายว่าผู้ใดมียันต์เกราะเพชร นี้ติดตัวก็จะป้องกัน ภูตผีปีศาจคุณไสยหรือภัยอันตรายต่างๆที่เกิดจากมนุษย์หรือสัตว์ร้ายย่อมไม่เบียดเบียนผู้ที่มียันนี้หรือไม่สามารถที่จะทำอันตรายผู้ที่มียันต์เกราะเพชรนี้ เพราะฉะนั้นท่านรับรองไว้ว่า ยันต์เกราะเพชรเนี่ยเป็นพุทธคุณที่สูงไม่มี พวกอมนุษย์หรือมนต์ดำอะไรเนี่ยที่จะสามารถ เจาะทำลายเข้ามา แก่ผู้ที่มียันต์เกราะเพชรนี้คุ้มครองรักษาใช่ไหมเพราะว่าเป็นของพุทธคุณสุดยอดที่สุดแล้ว ในโลกธาตุนี้มีอะไรอ่ะที่จะสู้บารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีแล้ว ซึ่งเราเราท่านทั้งหลายก็รู้กันอยู่โดยทั่วกันใช่ไหมฮะ อันนี้ อาจารย์ก็ จะ ขอโชว์อันนี้ยันต์เกราะเพชร ตามตำรา หลวงพ่อปานวัดบางนมโค อันนี้ผมเรียนมาจากสาย หลวงพ่อหวนวัดพิกุลบางเชือกหนังซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปาน วัดบางนมโคฮะ แล้วก็ ยัน <coughs> อันนี้ก็ ที่ทำนี่ก็จริงๆยันต์เกราะเพชรเนี่ยผมก็รู้ของบางเกจิบางสำนักนะฮะ ก็เราก็ไม่ใช่ว่าอะไรกันนะเพราะว่าอาจจะบางท่านนี่ไม่ได้ไปเรียนมาโดยตรง ก็ดูรูปแบบเขา เราก็ลอกมาแต่ว่า ท่านต้องอย่าลืมว่าไม่ได้เรียนมาไอ้การโยงเส้นโยงเส้นเนี่ยโดยดูแบบเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสที่จะโยงผิดนะเพราะว่าไม่ใช่อาจารย์จับผิดเกจิที่ทำยันต์เกราะเพชรนะเพราะว่าเห็นมาหลายรายแล้วอันนี้โดยเราเป็น พวกอาจารย์ที่ทำเครื่องรางของขลังด้วยกันทางพุทธาคมย่อมให้เกียรติกันไม่อยากจะ ไปพูดพาดพิงถึงแต่ว่าพูดโดยรวมแล้วว่าก็เห็นมีมีผิดกันเยอะฮะมีผิดกันเยอะเพราะฉะนั้นที่จะไม่ให้ผิดต้องทำไง ท่านจะต้องจำสูตรโยงเนี่ยให้แม่นให้ชัดเจนจึงจะไม่หลงไม่ผิดถ้าหากว่าท่านดูตามแบบแล้วโยงโยงโยงไปตามแบบแล้วตามรูปภาพเนี่ยผมว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสที่จะโยงผิดฮะ
ข้อห้ามครับอาจารย์ครับมีข้อห้ามอะไรบ้างครับ
เอยันต์เกราะเพชรนี่ ตามตำราคือสมัยโบราณเนี่ย คนทางต่างจังหวัดเนี่ย หรือทางสายอยุธยาเนี่ย ก็ มักจะ ดื่มสุรากัน มากมายทำให้เสียงานเสียงานเสียงานเสียการเสียผู้เสียคนไม่มีสติ เพราะฉะนั้น หลวงพ่อปานก็เลยบัญญัติว่า คือหนึ่ง ห้ามดื่มสุรา ข้อที่สอง ก็ห้ามลักทรัพย์ ซึ่ง อันเนี้ย เป็นข้อหาที่ค่อนข้างจะฉกรรจ์ คือหมายว่าถ้าเราไปลักทรัพย์เขาเนี่ยเขาจับได้ก็ดำเนินคดีก็ติดคุกติดตาราง ก็ทำให้เสียชื่อเสียประวัติ และอีกอันหนึ่งเล่าหลวงพ่อปานนี่ก็เออท่านก็ได้สอนเอ่อวิชา คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าโปรดสัตว์ เพื่อว่าให้ทุกคนเนี่ยมีโชคมีลาภอันนี้สมบัติของใครใครก็รัก เพราะฉะนั้นเราอยากจะร่ำรวยเราต้องไม่ขโมยไม่ลักทรัพย์เขา ว่าถ้าเราไม่ขโมยไม่ลักทรัพย์เขา เขาก็ไม่มาลักของเราเหมือนกันทุกคน ก็คือมีศีล คือมีศีลไม่ลักขโมยกัน ก็ทำมาหากินทรัพย์สินเงินทองก็จะเพิ่มพูน แล้วก็ไม่ดื่มสุรา เพราะดื่มสุรานี่ ทำให้เมาขาดสติ ก็สามารถที่จะ ล่วงละเมิดศีลได้เกือบทุกข้อเลยครับ เพราะฉะนั้นสองข้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญฮะ คือหมายว่าถ้าท่านไม่ดื่มสุราท่านครองสติได้ ก็คงไม่ละเมิดศีลข้อหนึ่ง ไม่ละเมิดศีลข้อสาม ไม่ละเมิดศีลข้อสี่ใช่ไหมฮะก็เท่ากับว่าก็อยู่ในเบญจศีล ในเมื่อถ้าอยู่ในเบญจศีลแล้ว ก็ รับรองได้ว่าชีวิตก็จะต้องประสบความเจริญรุ่งเรืองนะ
เอ่อขอทราบวิธีการใช้ยันต์เกราะเพชรหลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับอาจารย์
ทีนี้ยันเกาะเพชรเนี่ย เราก็อาราธนาว่าพระพุทธังอาราธนานัง พระธัมมังอาราธนานัง พระสังฆังอาราธนานัง อาราธนานังกโรมิ ขออาราธนาอัญเชิญพระยันเกราะเพชรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปกเกล้าเกศีช่วยคุ้มครองรักษาข้าพระพุทธเจ้าว่าวันนี้จะไปไหนเนี่ยนะก็ขอให้แคล้วคลาดจากอัคคีภัย แคล้วคลาดจากโจรภัย แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ แคล้วคลาดจากราชภัย แคล้วคลาดจากสัตว์ร้าย แคล้วคลาดจากเขี้ยวงาทั้งหลายทั้งปวงนะเดินทางไปดีมาดีจะไปทำมาค้าขายก็ <coughs> ขอให้ค้าขายดีค้าขายคล่อง บังเกิดโชคบังเกิดลาภแล้วเราครับ นำพกติดตัวไป ไปเถอะครับไปทำมาค้าขาย ก็จะได้สมความปรารถนาครับ